สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้เราจะมาสอนทุกคนนะคะทำตารางเบอร์คู่ค่ะ คลิปที่แล้วเราทำเป็นเบอร์เดี่ยวเนาะวันนี้เราจะทำมาเป็นคู่ค่ะสำหรับแบบเผื่อใครที่อยากจะมีหลายทางเลือกไว้ให้กับลูกค้าเนาะก็เหมือนเดิมค่ะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาเนาะแต่ว่าให้เรานะคะไปเพิ่มช่องเป็นแกน x อะค่ะเป็น 5 ส่วนแกน y นะคะก็คือเป็น 10 ค่ะก็คือจะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็พอได้หน้าต่างอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคนทีนี้ให้ทุกคนเลือกไปตรงแปรงอะค่ะใช้เป็นแปรงแบบแข็งนะคะเหมือนเดิมเลยใช้เหมือนครั้งที่แล้วเลย แล้วก็ ทีเนี้ยแปรงมันก็จะมีให้เยอะใช่ป่ะแต่ว่าเราไม่เอาเราก็ใช้เป็นแปรงแบบแข็งนะคะเพราะว่ามันสะดวกแล้วมันก็ง่ายแล้วก็เลือกสีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเลยแล้วแต่ความชอบของเราได้เลยนะจ๊ะว่าอยากได้สีสันแบบไหนอะไรยังไงก็ เอาเลยตามที่ทุกคนสะดวกก็ปรับขนาดค่ะเหมือนเดิมอยากได้เล็กใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าครั้งนี้ค่ะอยากให้ทุกคนมาเพิ่มตรงไม้บรรทัดนิดนึงเพื่อมันจะได้ง่ายอะค่ะในการขีดเนาะเพราะเบอร์คู่มันจะเป็น แนวยาวมากกว่าเบอร์วงกลม ก็ให้เราอะค่ะเลือกเป็นไม้บรรทัดนะคะ มาวางให้ทุกคนอะขยายอะค่ะตัวของไม้บรรทัดอะออกไปนิดนึงเนาะเพื่อที่มันจะได้แบบมาอยู่ในช่องตารางของเราพอดีเวลาเราลากกรอบของเบอร์ค่ะมันจะได้ง่ายอะ ค่ะพอเราได้กรอบที่เอาไว้สำหรับใส่ตัวเลขแล้วใช่ไหมทุกคนก็ให้เราไปเพิ่ม layer เหมือนเดิมค่ะแล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือนะคะเป็น ข้อความเนาะแล้วทุกคนนะคะก็พิมพ์ได้เลยพิมพ์เหมือนปกติเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าตัวไหนคู่กับตัวไหนก็คือสามารถดูไปพร้อมๆกับเราก็ได้เนาะหรือว่าถ้าเกิดว่ากลัวไม่ทันก็ให้เปิด Google นะคะ search ได้เลยว่าเป็นเบอร์เงินคู่อะไรเงี้ยมันก็จะมีขึ้นให้ทุกคนดูว่าต้องจับคู่ตัวไหนกับตัวไหนนะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะงงซึ่งเราเองก็งงเหมือนกันยังไงอะค่ะเดี๋ยวก็ขอพิมพ์ข้อความให้ครบทุกช่องก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนสามารถเลือกสีเลือกฟอนต์ได้ตามใจชอบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขนาดนะคะกับช่องว่างนะคะ อยากให้ทุกคนลองค่อยๆปรับเนาะ เพราะว่าบางตัวเลขอะค่ะ ความกว้างหรือ ความใหญ่ของเลขอะบางทีมันก็จะไม่เท่ากันเนาะ แบบขาดๆเกินๆบ้างอะไรเงี้ย ก็ลองค่อยๆปรับช่องว่าง แล้วก็ปรับขนาดดูอะค่ะ ให้มันสวยงามเนาะ เนี่ยแบบก็ลองขยับดูว่ามันจะต้องประมาณไหนอย่างนี้เนาะ เพราะว่าไม่งั้นนะเดี๋ยวมันจะเกินเลขแต่ละตัวอะไรเงี้ย มันกว้างไม่เท่ากันด้วย หลังจากที่เรานะคะพิมพ์เสร็จ1บรรทัด แล้วจะเริ่มบรรทัดต่อไปนะคะ ก็ให้เรามาเพิ่ม layer เหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะ จนถึงช่องสุดท้ายหรือว่าบรรทัดสุดท้ายของเรานั่นเองนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการรวม layer ค่ะ ให้ทุกคนคลิกตรงนี้เลย คลิกไปเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงช่องสุดท้ายนะคะ อย่างนี้ให้เรากดโอเคได้เลยเนาะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ เราก็มาจัดความเล็กใหญ่ของกรอบได้เลยว่าอยากให้มันอยู่ตรงไหนของหน้ากระดาษเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จบไปเพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ